อากาศตอนนี้หรือฝุ่นตอนนี้ถ้าไม่มีตัวนี้เนี่ยไม่ได้เลยนะคะ เป็นสิ่งที่จำเป็นมากๆเนาะเครื่องกรองอากาศหรือฟอกอากาศนะคะ ต้องมีติดตัวไปทุกที่เลย ตัวนี้ใช้ได้ทั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็ในรถ แต่เรารู้สึกว่ามันเหมาะกับในรถมากๆ ก็เดี๋ยวไปดูกันดีกว่าว่าการใช้งานเป็นยังไงตามไปเลยค่ะ
ดูข่าวตอนนี้แล้วตกใจมากๆเลยนะคะ เราก็เลยจัดตัวนี้มาเครื่องฟอกอากาศในรถยนต์นะ ที่จริงมันสามารถใช้ได้ทั้งในห้องนอนห้องนั่งเล่นเลย แต่เรารู้สึกว่ารูปทรงมันอะเหมาะกับการใช้ในรถยนต์นะคะ เราก็เลยเอาตัวนี้มา เดี๋ยวเราไปดูวิธีการใช้งานแล้วก็ประสิทธิภาพของน้องดีกว่านะคะ ว่าใช้งานยังไงเนาะ ไปดูกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเขียนว่า เค สอง เนาะ ทางร้านเขามีสองสีนะคะ จะมีสีขาวตัวนี้แล้วก็สีดำนะคะ สวยทั้งสองสีเลยเราจัดสีดำไปแล้วกล่องแรกโดนแม่ขโมยไปแล้ว อันนี้เราเอาสีขาวมานะคะ มารีวิวกัน เดี๋ยวเราไปดูกันใช้งานกัน เขาแถมตัวนี้มาด้วยนะคะ จะเป็นแผ่นน้ำหอมนะคะ แถมมาให้ด้วย ซึ่งกลิ่นหอมมากๆ ก็แค่ใส่นะคะ เปิดตรงนี้เลย เปิดด้านล่างนะคะ ตัวกรองมันเนาะ ทางร้านเขาบอกว่ามีถึงสามชั้นเลยนะคะ นี่จะเป็นชั้นแรก แล้วก็ชั้นที่สองข้างในจะเป็นชั้นที่สามสีดำ สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม นะคะ มลพิษต่างๆเนาะกลิ่นด้วยนะคะ ควันด้วยสามารถกรองได้หมดเลยนะคะ ถือว่าตอบโจทย์กับชีวิตประจำวันมากๆเลย แล้วก็ใส่ตัวกรองเข้าไป หูยังไม่ทันได้เปิดก็หอมแล้วอะ อ่ะ แล้วก็กดไป เสียบนะคะ มีไฟขึ้นมานะคะ เดี๋ยวลองปิดเครื่องให้ก่อน อ่ะ ตอนนี้คือปิดเครื่องอยู่นะคะ พอเปิดเครื่องครั้งที่หนึ่ง จะมีไฟออกมาอย่างนี้นะคะ สีฟ้าสีเขียวสวยมาก ดูหรูมากๆเลยนะคะ แต่ไม่ได้ดังมากนะคะ แต่ไม่ได้ถึงกับเบาจนเกินไปเนาะ แต่ถ้าบาง บางคนขับรถแล้วรู้สึกว่ารำคาญแสงสามารถปิดได้ อ่ะ ตอนนี้เครื่องยังทำงานอยู่นะคะ แต่เปิดไฟ แต่สำหรับเราเราชอบไฟมาก เราจะก็มาตั้งไว้ คือตั้งพอดีเลยนะคะ ตอนที่เราได้มานะคะ ได้ราคาดีมากๆ เพราะทางร้านเขาลดราคาไว้เนาะ ลดราคาน่าจะเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว แล้วก็แถมน้ำหอมตัวนี้มาให้ด้วยมาติดในรถยนต์ แต่ว่าเราอะเพิ่งซื้อมานะคะ ก็เลยยังไม่ได้ติดนะคะ ใครที่สนใจก็สามารถทักทางเพจไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ